สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับชื่อเรื่องว่าพระซ่อนผีนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นประมาณสัก15ปี คนที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเขาอดีตเคยเป็นพระนะครับ เขาเคยบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้แล้วกันนะครับแต่ปัจจุบันนี้ท่านสึกมาแล้วนะครับ ท่านบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เขาจำไม่ลืม ทุกวันนี้ก็เวลาที่คิดถึงก็จะนึกออกแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะครับ ย้อนไปประมาณสัก15ปีนะครับ ตัวพระนนท์เองนี่ครับ ได้ไปบวชอยู่วัดแห่งนี้ผมไม่ขอระบุจังหวัดแล้วกันเนาะเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปบอกจังหวัดแล้วกันเดี๋ยวบอกเดี๋ยวรู้เพราะมันเป็นข่าวค่อนข้างดังเรื่องนี้นะครับ เขาได้ไปบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าคุณแม่เสีย แล้วก็อยากจะบวชให้คุณแม่เพราะตอนที่สมัยหนุ่มๆเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยใช้ชีวิตโลดโผนแล้วก็ยังไม่เคยบวชเลย จนคุณแม่เนี่ยเสียแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ย ถึงคุณแม่จะเสียแล้วแต่เขาก็ยังอยากจะบวชให้แม่นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะเขามองเรื่องบวชเนี่ยเป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันไกลตัวมาก เพราะเขาเองเนี่ยไปใช้ชีวิตในกทม. การงานก็ดีอะไรก็ดีนะครับ ก็เลยคิดในใจว่าเขาคงจะบวชสัก7วันก็พอ นะครับแล้วก็สึกออกมานะครับ แต่ด้วยจนแล้วจนรอดกับการที่บวช แล้วมันน่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เขาบวชมาถึง11เดือน นะ สิ่งที่เขาบวชมานานขนาดนี้ก็เพราะว่า มีหลวงตารูปหนึ่ง นะครับชื่อหลวงตาสอน เวลาที่ท่านสอนท่านอะไรต่างๆนานาเนี่ย วันที่1วันที่2วันที่3รู้สึกว่าอยากสึก วันที่4ก็รู้สึกอยากสึกมาเข้าวันที่5เนี่ยแหละ กับการนั่งสมาธิแบบเข้มข้นเลย เขารู้สึกว่าเขา ได้คุยกับคุณแม่เขา นะครับ แล้วคุณแม่เขาเนี่ยมาบอก มาขอร้องว่าให้ลูกบวชต่ออีกหน่อยเถอะ ตอนที่แม่ยังอยู่ ลูกก็ไม่ได้บวชตอนนี้แม่จากไปแล้วแต่อยากให้ลูกได้บวชต่ออีกหน่อยได้ไหม เขาก็คิดว่ามันเป็นมโนในสิ่งที่เขาเป็นอยู่หรือเปล่า นะครับ เขาก็เฝ้าถามตัวเอง จนหลวงตาท่านพูดว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้พบน่ะ ไม่ใช่มโนไปเอง มันคือสิ่งที่ทุกคนก็ทำได้ เวลาที่เรานั่งสมาธิแล้วจิตมันสงบเนี่ย จิตมันจะไม่ฟุ้งไปไหนมันทำให้สมาธิของเราอยู่กับตัว ทำให้เรา รู้เห็นในเรื่องที่ มันเหนือธรรมชาติ ถ้าท่านบวชไปเรื่อยๆเนี่ย ท่านจะรู้มากกว่านี้ แต่รู้ก็แค่รู้นะ ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปยึดติดมัน แต่ถ้าท่านอยากสึกก็ไม่เป็นไร ไอ้ความรู้สึกตรงนี้แหละครับ มันทำให้พระนนท์ รู้สึกว่าเขาอยากบวชต่อ นะครับ ก็เฝ้าเพียร กับการทำสมาธิกับการสวดมนต์แบบตั้งใจ 100% เลยก่อนหน้านั้นบวชไปวันๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะบวชไปทำไมแค่รู้สึกว่าบวชให้แม่เห็นแล้วกัน แม้แม่จะตายไปแล้วนะครับ แต่การบวชในครั้งนั้นกลับ กลายไปยาวมาถึง11เดือนเต็มๆนะครับ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาตัดสินใจแล้ว นะครับว่าเขาจะบวชไปเรื่อยๆณตอนนั้นนะครับซึ่งมันรู้สึกสงบมันรู้สึกเย็นรู้สึกสบาย และในทุกครั้งที่เขาบวชทุกครั้งทุกคืน ในการแผ่เมตตาในการสวดมนต์ในการทำวัดเย็นวัดเช้าเนี่ย เวลาที่เขาอุทิศส่วนกุศลเนี่ย เขาไม่ได้ช่วยเฉพาะแม่เขานะ กับการที่เขาแผ่ส่วนกุศล ญาติพี่น้องต่างๆทุกภพทุกภูมิ เขารู้ไปถึงขนาดนั้นน่ะ แล้วเขาก็แผ่ส่วนกุศลให้ ทุกๆคนเลย ครูบาอาจารย์ นะครับที่เสียไปแล้วใครก็แล้วแต่ที่เขาเคยพบปะพบเจอ เขาสามารถสื่อสาร แล้วก็ส่งบุญไปให้ในทุกๆครั้งได้นะครับ ทำให้พระนนท์ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาถึง11เดือนนะครับ หลังจากที่อยู่ในวัดเนี้ย มา11เดือนแล้วแล้วก็มีหลวงตาสอนเนี่ยคอยพร่ำสอนอยู่ตลอดเวลา จนมาถึงหน้ากฐินนะครับเพราะวัดนี้ต้องบอกว่าเป็นวัดธรรมดานะไม่ได้เป็นวัดอะไรพิเศษไปจากที่อื่นเพียงแต่ว่าพระอาจารย์เนี่ย นะครับเป็นคนที่เข่งเรื่องสมาธิเรื่องการ เดินจงกรมอะไรต่างๆนานานะครับจนมาถึงหน้ากฐินนะครับญาติโยมต่างๆเขาก็นะนำปัจจัยมาถวายนะครับทำกฐินตอนนั้นหอระฆัง มันยังไม่เสร็จนะครับก็ทำกฐินกันเพื่อสร้างหอระฆัง นะตอนนั้นก็มีคนเนี่ยเข้ามาทำบุญกันเยอะแยะมากมาย หลังจากกฐินเสร็จก็สร้างหอระฆังเสร็จนะครับ มีอยู่วันหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยขับรถตู้มา เข้ามาที่วัดนี่แหละ นะครับแล้วตัวพระนนท์ก็จำได้ดีว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เคยมาที่วัดเรา ตอนที่มาทอดกฐินเนี่ยผู้ชายคนนี้ขับรถตู้มา ผู้ชายคนนี้ขับมาแล้วมาจอด แล้วก็ทำท่าร้อนรน มาบอกกับพระนนท์ว่า พระท่าน หลวงตาสอนอยู่ไหม พระนนท์บอกอ๋ออยู่ในกุฏิโยมโยมเข้าไปหาสินะครับ พระผู้ชายคนนี้นะครับชื่อเอ็ม ผู้ชายคนนี้เขาก็รีบเดิน ไปที่กุฏิของหลวงพ่อ พระนนท์ก็ยืนดูเอ๊ะ ท่าทางมาแปลกๆทำไมดูลุกลี้ลุกลนจัง นะครับ ในระหว่างนั้นพระนนท์ก็กวาดลานวัด เป็นช่วงประมาณสัก บ่ายๆเย็นๆแล้ว กวาดลานวัดไป ในระหว่างที่กวาดลานวัดไปเนี่ย พระท่านได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงนั้นน่ะ มันร้องแบบโหยหวน มากๆเลย เสียงเนี้ยร้อง ทำฉันทำไม ฉันไม่อยากตาย ทำฉันทำไม ฉันไม่อยากตาย ฉันจะฆ่ามันฉันจะฆ่ามัน ฉันจะฆ่ามัน หลังจากเสียงนี้มันพูดออกมาเนี่ย พระนนท์ก็มองไปที่รถตู้คันนั้น ที่ไอ้เจ้าเอ็มเนี่ยมันขับมา ปรากฏว่าสิ่งที่พระท่านเห็นก็คือ เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ นะครับด้านหน้าของรถนะครับ นั่งอยู่ตรงที่นั่งของผู้โดยสารด้านหน้า แล้วอยู่ในท่าของคนร้องไห้ นะครับ ตัวของพระนนท์ก็นึกในใจว่า สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยสัญชาตญาณเนี่ยรู้ได้เลยว่าสิ่งเนี้ย ไม่ใช่คน แล้วผู้หญิงคนนี้ ร้องไห้ไม่หยุด นะ จนพระนนท์เองด้วยความที่นะอยู่มา11 เดือนนี่ก็เจออะไรบางอย่างมาเยอะแยะมากมาย ท่านก็เลยถือไม้กวาดไปด้วยแล้วก็เดินเข้าไป บริเวณข้างๆคนขับนั่นแหละ แล้วพระนนท์ก็พูดว่า โยม โยมเป็นอะไรเหรอทำไมร้องไห้อย่างนี้ล่ะ เสียงร้องไห้มันก็หยุดลง พักเดียวผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในรถเนี่ย เขาก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วเขาก็ยกมือไหว้ นะครับ สักพักผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า มันทำอีฉัน มันทำอีฉันตายค่ะมันทำอีฉันตายฉันไม่อยากตายฉันมีลูกฉันมีผัว มันทำให้ฉันตายมันทำให้ฉันตายแล้วดูสิมันหนีมาที่วัดเนี่ยฉันร้อนไปหมดแล้วฉันก็กลัว มันทำให้ฉันตาย โยมใจเย็นๆใจเย็นๆเขาทำให้โยมตายเขาทำยังไงโยมถึงตาย มันขับรถชนฉันแล้วมันก็หนีมาเนี่ย ฉันตามมันมา ฉันตามมันมาฉันไม่ให้อภัยมันหรอก มันทำฉันตาย ฉันอยากกลับบ้านฉันอยากกลับบ้าน พระนนท์บอกโอ้ เขาชนโยมตาย โยมก็เลยอาฆาตเขาใช่ไหม นะครับในระหว่างที่คุยกันเนี่ย นะครับหลวงพ่อท่านก็เดินลงมาพอดี นะครับไอ้เจ้าเอ็มเนี่ยนะครับก็ยกมือไหว้แล้วก็หลบอยู่ข้างหลังหลวงพ่อ นะครับ สักพักหนึ่งหลวงพ่อพระอาจารย์สอนก็บอกว่า ท่านนนท์เดี๋ยวไปเตรียมผ้าจีวรนะ สักชุดหนึ่ง โยมเนี่ยเขาจะมาบวชวัดเรา นะครับ ตอนนั้นนะพระนนท์ก็ คือสองจิตสองใจอะนะครับว่ามันยังไงวะก็ในเมื่อหลวงพ่อใช้ก็ไปฮะ ขึ้นไปบนศาลาการประเรียนนะครับ ก็จะมีผ้าไตรจีวรที่เขามาถวายนะครับ ก็ไปหยิบมาชุดหนึ่งนะครับ ก็เห็นพระอาจารย์ยืนคุย นะกับเอ็มเนี่ยยืนคุยอะไรกันเอ็มก็ทำท่าร้อนรนทำท่ากลัวหวาดกลัวต่างๆนานานะครับ พระนนท์ก็นึกในใจว่าอ๋อหลวงพ่อท่านคงจะรู้แหละนะครับแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดทำไมถึงให้บวชได้ นะหลังจากนั้นไอ้เจ้าเอ็มเนี่ยมันก็จอดรถไว้ที่เดิม เจ้าเอ็มก็ขึ้นไปบนกุฏิของหลวงพ่อนะครับ นะแล้วก็หายกันไปในกุฏินั่นแหละ พระนนท์ก็หันมาดูที่รถตู้ ปรากฏว่าร่างผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วนะครับ พระนนท์ก็นึกในใจว่าโอ้ มันน่าจะเป็นวิบากกรรมต่อกันนะ ไปทำเขาแล้วก็หนีมาบวชเนี่ยนะ แล้วมันจะอยู่ยังไงอ่ะวิญญาณเขาก็ตามอาฆาตอย่างเงี้ยนะครับ พักเดียวฮะพระนนท์ก็ ขึ้นกุฏิไป ก็ไปนั่งสวดมนต์อะไรไป ในระหว่างที่ท่านสวดมนต์อยู่เนี่ย เสียงร้องไห้ก็มานะครับ ท่านก็บอกว่าโยม ปล่อยวางได้ไหม เขาจะตั้งใจหรือเปล่าอาตมาก็ไม่รู้นะ กับการชนเนี่ย เขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอก มันน่าจะมีวิบากกรรมต่อกันน่ะ ปล่อยวางได้ไหม อโหสิกรรมให้เขาได้ไหม ถือซะว่าเราอะนะครับเคยทำกรรมร่วมกันมามันถึงเกิด ไม่ปล่อยค่ะ มันขับมาชน แล้วมันไม่ดูดำดูดีฉันเลย มันทิ้งให้ฉันอยู่อย่างนั้นน่ะ ฉันไม่ตายอ่ะ แต่ฉันทรมานมาก ทรมานจนตายอ่ะพระคุณท่าน จะให้ฉันปล่อยมันได้ยังไงฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมดูสิมันขึ้นไปบนกุฏิหลวงพ่อเนี่ยฉันขึ้นไปไม่ได้อ่ะ ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม นะครับ พระนนท์ก็บอกว่า โอ้ย อาตมาก็พยายามจะช่วยแล้วนะโยม อย่าก่อกรรมทำเข็นกันไปเลย ถ้าเราไปทำอะไรเขา เวรกรรมมันก็ไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยวชาติภพต่อไปเขาก็ต้องมาทำโยมอีกมันก็เวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ปล่อยเขาได้ไหมโยม เขาก็เหมือนสำนึกผิดแล้วนะเขามาบวชเนี่ย ถ้าเกิดว่ากฎแห่งกรรม มันทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวกฎหมายมันก็ตามมาเอง แล้วหลวงพ่อท่านน่ะก็เห็นก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่หลวงพ่อท่านน่าจะมีเหตุผล กับการที่ช่วยคนคนนี้ไว้อะนะครับ ไม่ยอม มันต้องตาย ฉันตายมันก็ต้องตาย นะครับเสียงเนี้ยก็ร้องไห้แบบคือเหมือนคนร้องไห้โฮ เสียงลั่นเลยฮะ นะครับพระนนท์ก็สวดมนต์ นะครับเพื่อที่จะตัวเองก็มันเหมือนก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ จนถึงตอนเช้านะครับ หลวงพ่อก็ให้เด็กวัดนะครับมาเรียกพระนนท์นะครับบอกว่าเดี๋ยวหลังจากที่บิณฑบาตเสร็จเนี่ย มาบวชพระนะมาบวชพระนะครับ เช้ามาก็โกนหัวเจ้าเอ็ม โกนหัวเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็เป็นการเข้าพิธีการบวชแบบเรียบง่ายนะครับ ก็ไปนิมนต์พระจากวัดอื่นมาก็มาร่วมบวชเจ้าเอ็ม ในระหว่างที่บวชเจ้าเอ็มเนี่ย เจ้าเอ็มก็มีอาการสั่น นะครับสั่นแบบตลอดเวลาเลย แต่จนแล้วจนรอดเนี่ย เจ้าเอ็มก็ได้บวชเป็นพระครับ นะครับ แล้วก็ได้ไปอยู่กุฏิ ข้างๆกับเจ้าวาดนั่นแหละ ความสงสัยของพระนนท์เนี่ยมันก็เกิดเนาะ ขนาดเราเนี่ยบวชแค่11 เดือนเนี่ย ยังรู้ยังเห็นอะไรเยอะแยะมากมายแล้ว เจ้าวาดท่านบวชมาตั้งนานแล้วนะ ท่านจะไม่รู้ได้ไงในเมื่อเจ้าวาดเป็นคนสอนเรา ไอ้ความสงสัยเนี่ย มันก็นำพาพระนนท์เนี่ยขึ้นไปบนกุฏิเจ้าวาด นะครับพระนนท์ก็ไปกราบ แล้วก็ถาม ในระหว่างที่จะเอ่ยปากถามเจ้าอาวาสก็พูดออกมาว่า วิบากกรรมอ่ะ มันห้ามไม่ได้หรอกท่าน ใครที่ทำกรรมไว้ก็ต้องได้รับผลของมัน แต่สิ่งหนึ่ง ที่เขายังมีความดีหลงเหลืออยู่ก็คือ จำได้ไหม วันที่เขามาทอดกฐินนะ เขาได้ทำบุญใหญ่นะ เขาได้ร่วมกันสร้างหอระฆังด้วยนะ นั่นคือบุญ นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าบุญเนี้ยมันจะสามารถปกป้องคนที่ทำความผิดได้หรือไม่ มันสุดแล้วแต่เวรแต่กรรมของเขาอาตมาเป็นพระ เวลาที่ใครตกทุกข์ได้ยากเวลาที่ใครเดือดร้อนมาเนี่ย อาตมาก็ต้องช่วย แม้แต่โจรที่มันไปปล้นบ้านเขามา มันจะตายอยู่แล้วเนี่ยอยู่ตอนตกตรงหน้าเราเนี่ย เราเป็นพระเราก็ต้องช่วย ส่วนกฎแห่งกรรมส่วนเรื่องของทางโลกอ่ะที่เขาจะได้รับเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตามมาเอง ท่านสงสัยในเรื่องนี้ใช่ไหม นะครับ พระนนท์เนี่ยสิ้นสงสัยเลย แล้วก็กราบลา นะครับ หลังจากนั้นมาตัวเองก็ไม่สงสัยแล้วตัวเจ้าวาดก็บอกว่าฝากดูแลเขาด้วยนะ เขาห่มผ้าไม่เป็นแล้วผ้าจีวรนะครับเช้ามาให้เขาบิณฑบาตแล้วก็ห่มผ้าให้เขาด้วย นะเช้ามานะครับในคืนนั้นกลับไม่มีเสียงร้องไห้ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งตัวพระนนท์ก็รู้สึกงงว่า หรือว่า ไอ้เจ้าเอ็มมันจะบวชเป็นพระแล้ว ผู้หญิงท่านนี้ก็เลยตามมาลาวีไม่ได้ นะครับเช้ามาก็ไปปลุก พระเอ็มก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ พระนนท์ก็ห่มผ้าให้อะไรให้นะครับ ก็ออกบิณฑบาตกันตามปกตินะครับแต่ตัวพระนนท์เนี่ยมันมีความรู้สึกแล้วว่าแบบ มันมีลางสังหรณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะนะครับคืออันดับแรกก็คือ ตำรวจน่าจะตามเจอหรือเปล่า ว่ามีรถเนี่ยไปชนเขากฎแห่งกรรมทางด้านทางโลก และไอ้กฎแห่งกรรมทางโลกของวิญญาณเนี่ย ก็อาจจะมีอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากวันนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติ ไปทำวัดเช้าไปทำวัดเย็น ตัวของพระเอ็มก็เข้าไปร่วมด้วยนะครับในการทำกิจของสงฆ์นะครับ ผ่านมาได้3วันเต็มๆปรากฏว่าไม่เจอผู้หญิงคนนี้เลย มองไปที่รถตู้ก็ไม่เจอมองไปที่ไหนก็ไม่เจอ หรือว่าการบวชเนี่ย มันจะทำให้ผู้หญิงคนนี้คลายลง แล้วก็ได้รับอานิสงส์แล้วก็เขาคงไปแล้วหรือเปล่านะครับ จนเข้าวันที่4ครับ นะครับ ต้องบอกว่ากุฏิของพระนนท์ นะครับถัดไปก็เป็นกุฏิของพระเอ็ม แล้วก็เป็นกุฏิของเจ้าวาดนะครับแล้วก็เป็นกุฏิของ พระลูกวัดอีกหลายๆรูปนะครับ กุฏิเนี่ยมันจะเป็นทรงเหมือนบ้านน็อกดาวน์เล็กๆนะครับ ในคืนนั้น เวลาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ มันมีเสียงร้องดัง จากกุฏิของพระเอ็ม ร้องประมาณว่า กูยอมแล้ว กูยอมมึงแล้วมึงไม่ต้องมาทำอะไรกูแล้วกูยอมมึงกูยอมมึงแล้วกูยอมมึงแล้ว นะครับ ในระหว่างเสียงดังๆอย่างนั้นนะ พระนนท์เนี่ย คือมันเหมือนคนที่มีลางสังหรณ์แล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องเกิดอะไรแน่ๆนะครับ ท่านเองก็ค่อยๆแง้มประตูแง้มหน้าต่างครับ มองออกไป ตรงกุฏิของพระเอ็ม สิ่งที่พระนนท์เห็น แล้วรู้สึกว่าตัวชาไปทั้งตัว อยู่วัดมานี้มา11เดือน ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน สิ่งที่เห็นก็คือ เห็นเป็นผู้หญิงคนนี้แหละนะครับ เขาถือโซ่ และในมือเนี่ยถือโซ่แล้วก็เป็นบ่วงโซ่ ที่คล้องคอพระเอ็ม ผู้หญิงคนนี้กระชาก โซ่ พระเอ็มก็ค่อยๆคลานตามไป ขอโทษนะครับ เหมือนคนที่จูงสุนัข ดึงไป พระเอ็มก็พยายามฝืนจะไม่ไป แต่ผู้หญิงคนนี้ก็กระชาก นะครับ แล้วที่สำคัญไม่ได้มีแค่ผู้หญิงคนนี้ครับ มีอีกหลายดวงวิญญาณ มายืนรออยู่ตรงนั้น แล้วก็มาช่วยกันกระชากโซ่อันเนี้ย ค่อยๆดึงไป นะครับพระเอ็มก็ค่อยๆคลานตามไป ตอนนั้นพระนนท์ มีความรู้สึกเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะ เขาไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยครับ นะครับเขาดูจนสุดลูกหูลูกตานะแต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาเหมือนตัวเขาเนี่ยชา และเหมือนจะขยับไม่ได้ สักพักหนึ่งก็มีเสียงตวาด ดังๆออกมาว่า กรรมใครก็กรรมมัน อย่ายุ่ง เท่านั้นแหละครับ พระนนท์ ก็นอนลง แล้วก็ท่องพุทโธ พุทโธ พุทโธ ทั้งคืนครับ เช้ามานะครับ ก็ทำกิจของสงฆ์ตามปกติ นะตัวของพระนนท์รู้สึกได้เลยว่า มันจะต้องเกิดอะไรแน่ๆนะครับ ระหว่างนั้นพระนนท์ก็ห่มจีวรแล้วก็ลงมา เห็นเจ้าวาด นะครับพระอาจารย์สอนเนี่ยยืนรออยู่แล้ว แล้วพระอาจารย์สอนก็พูดว่า เดี๋ยวก่อนจะไปบิณฑบาตเนี่ย ไปที่เมรุเผาศพก่อน มันเกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว มันไม่สามารถแก้ไขได้จริงๆ กฎแห่งกรรม มันตามมาถึงแล้ว นะครับ รวมพระลูกวัดอีกหลายๆรูปเดินตามกันไป ที่เมรุเผาศพ และสิ่งที่มันไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นก็คือ ประตูเมรุครับ ที่เขาเอาโลง ดันเข้าไปเพื่อจะเผา เปิดประตูเมรุออกมาปรากฏว่า มีร่างของเอ็มอยู่ในนั้น เอ็มอยู่ในท่านอนตรง นะครับสายตาเหลือกซ้ายเหลือกขวาเหลือกซ้ายเหลือกขวาแล้วก็ร้อง นะครับ เจ้าอาวาสก็บอกว่าอ้าวท่าน ไปพาตัวเขาออกมานะครับ สักพักหนึ่ง 3-4 คนก็ไปพาตัวของพระเอ็มออกมา จากซองใส่เมนตรงนั้น นะครับ หลังจากพามาตัวของพระเอ็มเนี่ย ดำไปหมดเลยนะครับด้วยตะแกรงอ่ะที่มันรองเนี่ยมันก็ดำใช่ไหมฮะแล้วเหมือนกับตัวของพระเอ็มเนี่ยไปคุกกับอะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้นน่ะ นะครับตัวนี้ดำเปื้อนเหม็นไหม้ไปหมดเลยครับ ออกมา สักพักพอออกมาพระเอ็มวิ่งฮะ นะครับเหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่างวิ่งหนีไปไหนตัวไหนนะครับ พระอาจารย์ก็บอกว่าอ้าว เราช่วยเขาได้เท่านี้แหละ นะครับ มันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องได้รับ และสิ่งที่เขาทำ ไม่ใช่แค่ดวงวิญญาณผู้หญิงคนนี้คนเดียวนะ เขาน่าจะมีวิบากกรรมกับการที่ไปทำอะไรบางอย่างมา เยอะแยะมากมายเลย นะครับ หลังจากนั้นมา เขาไม่เจอตัวเอ็มอีกเลย นะครับพระเอ็มเนี่ยวิ่งหายสาบสูญไปนะครับจนเจ้าวาดท่านก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็บอกกล่าวเรื่องราวต่างๆว่าเนี่ยรถตู้ของคนเนี้ยให้ตำรวจไปดูหน่อยนะโน่นนี่นั่นนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยเขาก็ตามหาพระเอ็มกัน นะครับ จนเวลาเนี่ยมันผ่านไปทัก3 วัน ผู้ใหญ่บ้านครับแจ้งว่าตอนนี้เจอเอ็มแล้ว แต่เอ็ม นะครับ ไปนั่งอยู่ในป่าคนเดียว แล้วก็มีอาการเหมือนคนเสียสติ ไปเด็ดใบไม้มากิน นะครับไปจับอะไรมากินนะครับหยิบดินมากินสักพักไปหยิบดินมาทาหน้าตัวเอง และชาวบ้านก็เห็นกันว่า เอ็มไม่ได้อยู่คนเดียวครับ เอ็มอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือน ใครตีมา หน้าตาเหมือนคนโดนอะไรตีแสกหน้าแล้วมีเลือดไหลอย่างเงี้ยนะครับจนชาวบ้านไม่กล้าเข้าไป สุดท้ายก็เลยไปแจ้งตำรวจครับ ตำรวจก็มาจึงได้รู้ว่า นะครับร่างกายที่เป็นชีเปลือยผ้าจีวรพระก็ไม่ได้นุ่งนะครับ คือเอ็ม ร่างกายซูบผอมมากตามเนื้อตามตัวมีแต่บาดแผล แล้วก็อยู่ในท่าของคนเสียสติ นะครับ จึงสืบไปสืบมาผู้ใหญ่บ้านก็มาเล่าให้กับพระนนท์ให้กับเจ้าวาดฟังว่า ไอ้เจ้าเอ็มเนี่ย มันมีคดีติดตัวนะครับมันเคยขับรถไปชน รถคันหนึ่ง แล้วรถคันนั้นนะครับมีคนนั่งอยู่ท้ายกระบะ ปรากฏว่า รถคว่ำทั้งคัน แล้วมีคนที่ มีชีวิตรอดแค่คนเดียวแต่วันนั้นเขาไปกัน7 คน มันเหมือนรถเนี่ย มันเบียดแล้วมันชนกันรถเนี่ยเทกระจาดคว่ำเลย เสียชีวิตเกือบทั้งหมดอ่ะมีรอดคนเดียว ซึ่งเขาก็ตามหาตัวอยู่นะครับแต่ในสมัยก่อนนะครับกล้องวงจรปิดมันไม่ได้เป็นเหมือนเนี้ย เวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางทีมันกลางคืนนะครับมันก็หาตัวกันยากนะครับ แล้วมันก็ไปเจอกับคดีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เอ็มเนี่ยขับรถชน แล้วชาวบ้านก็พูดว่ามันเป็นรถตู้ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้แต่จำทะเบียนไม่ได้มันเร็วเหลือเกิน นะครับ สุดท้ายแล้วจึงจับเอ็มได้ นะครับ กฎของทางโลกเนี่ยมันจับไม่ได้นะ แต่กฎแห่งกรรม มันก็จับได้ครับ แล้วที่สำคัญเขารู้กันอีกทีว่าเอ็มเนี่ยไม่ได้ติดคุกนะครับ แต่เอ็มไปอยู่โรงพยาบาลบ้าครับ นี่คือเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นภายในวัดแห่งนี้แล้วพระนนท์ก็บอกว่า แม้แต่เราบวชเป็นพระ ก็คิดในใจว่ามันน่าจะ คลี่คลายแล้วกับสิ่งที่เราทำมา ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันอยู่เหนือแรงกรรมไม่ได้ครับ แรงกรรมอยู่เหนือทุกสิ่ง นะครับนี่คือเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่พระสงฆ์นะครับอดีตพระสงฆ์ดีกว่านะครับท่านส่งเรื่องนี้มาครับ